ไงครับกับซีรีส์รักสาปสูญ
ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของพี่เอค่ะ ตั้งใจเต็มที่นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ดูผลงานหลังจากที่เราทำละครมาแม่เบี้ยเอยลิขิตริษยาหรืออีกหลาย ๆ เรื่องนะคะ กับโปรเจกต์ซีรีส์รักสาปสูญนะคะ เรื่องแรก
ทำไมถึงตัดสินใจทำซีรีส์วายครับผม
จริง ๆ มันมาเกิดจากความรักค่ะ รักอะไรก็คือรักแรกก็คือรักบ้านเกิด แล้วก็รักที่สองก็คือรักนักแสดงทุกคนที่เล่นเรื่องนี้ รักที่สามก็คือรักในการอาชีพที่ตัวเองได้เป็นคนทำละคร คนเบื้องหลัง รักที่สี่ก็คือรักที่คนดูคอยถามว่าเมื่อไหร่จะได้ทำละครอีกทำซีรีส์อีก ก็เลยผุดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ก็รวมออกมาก็เป็นสี่รักสี่ห้องหัวใจ แต่เป็นรักที่ไม่สาบสูญไปจากหัวใจเอ ศุภชัยนะคะ
เห็นบอกว่าเนื้อเรื่องมาจากพี่เอด้วย
จริงๆ ส่วนหนึ่งก็เหมือนเราเป็น แอล จี บี ที อ่ะนะคิวเราก็มีความฝันตอนเด็กฝันแบบว่านานาจิตตังอย่างเนี้ยแล้วก็เอาความฝันที่เราฝันนะคะคือเริ่มต้นจริงๆมาจากวันหนึ่งได้ไปนครศรีธรรมราช กับว่านใจ แล้วก็ ว่านใจบอกว่าพี่เออ่ะเอาคนคนเดิมๆที่เคยอยู่กับพี่เอตอนเด็กๆอ่ะที่เคยวิ่งหนีกระสุนคอมมิวนิสต์ด้วยกันอ่ะมานั่งคุยกันที่น้ำตกน้ำตกหนึ่งชื่อน้ำตกวังลุงแล้วพี่เอก็ได้เรียกคนเหล่านั้นมา แล้วพี่เอก็รู้สึกว่าคนเหล่านั้นเขายังยังเหมือนเดิม แล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะทำอะไรให้เพื่อบ้านเกิดบ้าง ในเมื่อวันนี้วันนั้นได้เอาน้องๆนักแสดงไปถ่ายด้วย เราก็รู้สึกว่าเออก็ดีนะ ถ้าเราได้ทำซีรีส์ขึ้นสักเรื่องหนึ่งเพื่อจะช่วยคนไปเที่ยวในที่ที่เราเกิด แล้วเราก็รู้สึกว่าจะเป็นนครศรีธรรมราชอย่างเดียวไม่ได้ ก็เลยพล็อตเรื่องขึ้นมาก็คืออาณาจักรตาพรลิง ซึ่งรวมเทือกเขาหลวงก็คือเกือบภาคใต้เกือบทั้งภาค เพื่อจะให้คนรู้ว่าภาคใต้บ้านเรามีต้นไม้ที่เขียว มีอารยธรรมที่เก่าแก่กว่ากว่าจะเป็น สิ่งเหล่านี้มามันผ่านอาณาจักรชื่อตาพรลิง กว่าจะเป็นนครศรีธรรมราช แล้วกว่าจะได้เห็นทุกคนก็จะได้เห็นที่ท่องเที่ยว แล้วก็พี่เอก็รู้สึกว่าตอนนี้วงการบันเทิงก็เงียบอยู่ ถ้าพี่เอ เออ เจียดเงินขึ้นมาหรือหาเงินขึ้นมาผลิต เราก็อาจจะแบบว่าได้มีน้องๆนักแสดงที่ทางทุกคนถามพี่เอตลอดว่าเมื่อไหร่พี่เอจะทำละคร เมื่อไหร่พี่เอจะมีพระเอกหล่อๆนางเอกสวยๆหรือว่าคนหน้าตาดีๆไหมหนูได้รู้จักอีก นี่แหละค่ะ ขมวดออกมาก็เลยเป็นโปรเจกต์รักสาบสูญนี้เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
พล็อตเรื่องมันเป็นยังไงอ่ะพี่เอรักสาปสูญ
จริงๆรักสาบสูญเนื้อเรื่องก็คืออารมณ์พี่เอตอนเด็กอ่ะพี่เออยากรู้ว่าบ้านเกิดพี่เอที่นครศรีธรรมราชอ่ะมันมีที่มาที่ไปยังไง ก็เลยปรากฏว่าพี่เอก็ได้ไปสืบถามข้อมูลด้วยการที่เราเป็นหลานทวดขุนพันธ์นะคะก็เลยให้คนเขียนบทอะค่ะไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ไปหาเอ่อทางหลายๆ ทุกคนที่นครศรีธรรมราช ก็เลยรู้ว่านครศรีธรรมราชเมื่อก่อนคืออาณาจักรตาพรลิง แล้วก็เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วแล้วมันล่มสลาย พี่เอก็พล็อตให้ตัวเองอ่ะไปอยู่ในอาณาจักรนั้น พี่เอก็น่าจะเป็นเอ่อ เออเป็นตัวแทนขององศาน่าจะเป็นตัวแทนที่ดีของพี่เอเดี๋ยวค่ะคือพี่เอเล่นเองไม่ได้พี่เอก็เรียนได้ตัวละครขึ้นหนึ่งก็เป็นองศาก็เป็นความฝันของ แอล จี บี ที คนหนึ่งไอเดียค่ะก็เลยองศาน่าจะเป็นตัวแทนของพี่เอได้ดีที่สุดไอเดียค่ะ
ต้องมีที่ถ่ายครับว่าทำยังไงให้เหมือนพี่เอ
เออพี่เอว่าองศาเล่นดีกว่าที่พี่เอเป็นไอเดียคือพี่เอตรวจเทปแล้วองศาเล่นเหมือนกับจริตนางเอกละครไทยมากมากไอเดียค่ะจนพี่เอรู้สึกว่าพี่เออยากเป็นองศาค่ะเมื่อวานเวลาตรวจเทปองศาแล้วแอบเอามือหยิกอ่ะ หมั่นไส้ในการที่แบบว่าเราเซตเรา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 รู้สึกว่าเราพล็อตเรื่องขึ้นมาให้ผู้ชายหลายคนชอบองศามันเป็นเหมือนตัวเราไอ้เดียค่ะแต่แต่ในชีวิตจริงเราทำไม่ได้ไอ้เดียค่ะเวลาดูแล้วเรารู้สึกว่าหมั่นไส้อะทำไมฉันไม่เป็นเธอไอ้เดียเออ
เอาพี่เอแค่แค่นี้แต่ละคนยังไงฮะแนะนำเลยพี่เอแนะนำเลยไหม
แนะนำเลยก็ได้ค่ะพี่อู๋นะคะพระเอกของเรื่องไอ้เนี้ยค่ะนะคะพี่อู๋ก็คือเออเมื่อก่อนนะคะพี่เอก็คิดว่าในอาณาจักรตาพอลิงน่าจะมีเรื่องราวที่แบบว่าเออเราหาเราหาคำตอบไม่ได้ก็ทุกคนจะมีพลังธาตุวิเศษพี่อู๋ก็น่าจะมีพลังติดตัวมาจากอาณาจักรเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วแล้วก็ทุกคนก็มีพลังดินพลังน้ำพลังไฟแล้วก็พลังลมอะไรเนี้ยแล้วทุกคนก็รู้สึกว่าพลังเหล่านี้จะหาวิธีการเหมือนกับว่าองศาเนี่ยเขาจะหาวิธีการบังคับไฟที่ติดตัวมาตั้งแต่ สองพัน ปีที่แล้วไม่ได้ทำยังไงเขาก็เลยตามหาตามหาที่มาที่ไปในอาณาจักรตาพอลิงทุกคนก็เลยได้มาเจอกันทั้งทาคิเอยนะคะซึ่งเป็นนักแสดงที่ทุกคนเห็นอยู่ในบ้านนี่เดียวค่ะนะคะขออนุญาตแนะนำนักแสดงหน่อยได้ไหมคะนะคะอ่ะ
เริ่มค่ะ
เริ่มจากขวาสุดเลยนะคะน้องทาคิแนะนำตัวหน่อยลูกค่ะ
สวัสดีครับทาคิครับรับบทเป็นทารา
น่าพี่อู๋เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับอู๋กิตติภณครับรับบทเป็นขุนขันครับ
ค่ะอ่าพี่องศา
สวัสดีครับองศานะครับรับบทเป็นศิวัตรหรือว่ารับบทเป็นพี่เอ
รับบทเป็นพี่เอ องศาอย่าแซวแม่สิลูกไอ้เนื้อค่ะนะคะเรามีเออเรามี จี แอล ด้วยนะคะเออเลิฟไอ้เนื้อค่ะอ่านติตะ
สวัสดีค่ะติตาชิอานิตนะคะรับบทเป็นไมค์ค่ะ
ค่ะคุณหมอคุณหมอมินน่า
สวัสดีค่ะมินน่านะคะรับบทเป็นลูกหวายค่ะ
อ่านะคะต่อเลยพี่แพทค่ะ
สวัสดีครับครับรับบทเป็นโจกครับ
นะคะอ่าต่อเลยค่ะติ
สวัสดีครับผมตินะครับรับบทเป็นปั้นครับผม
อ่านะคะต่อเลยค่ะพี่มอส
สวัสดีครับมอสนะครับรับบทเป็นเอิร์ธครับ
นะคะต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับเลโอครับรับบทเป็นดีมครับ
ค่ะนี่ค่ะ
พี่เอล่ะคะ
พี่เอเป็นรับบทเป็นเอ่อผู้อำนวยการสร้างค่ะเรื่องนี้ไม่ได้รับบทเป็นนักแสดงเพราะว่ามัวแต่ขายพะโล้แล้วก็มัวแต่เปิดตลาดก็เลยไม่มีเวลาไปกองถ่ายเพราะว่ากองถ่ายยกไปต่างจังหวัดตลอดเลยไอ้เนี้ยค่ะทุกคนจะได้ดู location ที่สวยนะคะ ซี จี ที่อลังการงานสร้างไม่แพ้แม่เบี้ยเลยนะคะเป็นผู้จัดตัวเล็กๆมาจัดใหม่งานไม่ได้ใหญ่แน่นะวิทุกคนขาเดี๋ยวรอดูได้ในละครพี่เอนะคะ
สรุปแล้ว ซี จี นี่คือแพงกว่า ค่าตัวนักแสดง
เออแพงกว่าค่ะนี่ บี ซี จี ยังไม่มาเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวมาแล้วก็ต้องขนลุกนิดหน่อย
ตกลงตกลงเราจะได้เห็นอะไรความอลังการเพราะว่ามีทุกสัตว์ในจินตนาการของพี่เอมา
ค่ะก็คืออาจจะเห็นพลังน้ำพลังไฟอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็จะมีสัตว์เทพด้วยอย่างเนี้ยค่ะเพราะว่าตอนหลังติดหนังจีนเยอะก็เอามารวมกันหมดเลยอย่างเนี้ยค่ะรวมอยู่ในละครเรื่องเดียวกันแล้วที่สำคัญก็คือชอบชอบพี่แบงค์ที่แต่งเพลงเลยว่าแต่งเพลงดวงเดือนแต่งเพลงเออหน้าหน้าทองอย่างเนี้ยพี่เอก็เลยได้มีโอกาสเชิญพี่แบงค์มาแต่งเพลงประกอบรักสาปสูญซึ่งตอนนี้ได้ปล่อยไปแล้วหนึ่งเพลงเป็นเพลงช้าแล้วกำลังจะตามมาเป็นเพลงเร็วอย่างเนี้ยค่ะเพลงเร็วพี่เออาจจะร้องเองด้วยอย่างเนี้ยค่ะ
พี่เอร้องเองเหรอ
ล้อเล่นค่ะล้อเล่นค่ะล้อเล่น
แล้วแต่แต่พี่เอก็ได้มือหนึ่งผู้กำกับมือหนึ่งของเมืองไทยมาเหมือนกัน
ล้อเล่น ใช่ได้พี่ใหม่พี่ใหม่ทำให้พี่เอประทับใจมากเรื่องนี้ถ่ายหนังออกมาแบบว่า อลังการงานสร้างด้วยการที่พี่ใหม่เป็นคนนครศรีธรรมราชด้วยคือบังเอิญมากคือตอนแรกไม่ได้รู้เลยว่าพี่ใหม่เป็นคนนครและติดต่อพี่ใหม่ไปปรากฏพี่ใหม่บอกว่าพี่ใหม่เป็นคนทุ่งสงเราก็บอกว่าดีเลยค่ะโปรเจกต์นี้อยากให้ทุกคนที่เป็นคนใต้มาช่วยกันทำอย่างเนี้ยเพื่อจะให้ที่ท่องเที่ยวของคนใต้ได้คนต่างชาติได้รู้จักอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
อืมแล้วงบประมาณทั้งหมดลงทุนไปเท่าไหร่เห็นบอกว่า
ตอนนี้น่าจะเป็นยี่สิบล้านแล้วแต่ยังไม่รวมค่า ซี จี หรือค่าอะไรอะค่ะน่าจะเติมมาเรื่อยๆอย่างเนี้ยค่ะเพราะตอนนี้สรุปยอดยังไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่ส่งบิลมาเก็บทุกทุกทุกอย่างไอ้เนี้ยห้องตัดก็ยังไม่ส่งห้องลงเสียงก็ไม่ส่งเกรดสีก็ยังไม่ส่งเดี๋ยวเวลาส่งมาครบแล้วเดี๋ยวค่อยตอบตอนจบอีกทีได้ไหมคะนะคะ
พอจะได้ on air แล้วพี่เอรู้สึกไงบ้างเราอยากสร้างงานสร้างอาชีพให้คนในบ้านด้วยอยากให้วงการละครมันพลิกฟื้น
ไปต่อได้
สร้างบ้านเกิดด้วยมันเป็นตามที่เราติ๊กไว้ไหมครับสามข้อ
คือตอนนี้คำตอบทุกอย่างที่พี่ตีถามอะต้องอยู่ที่ประชาชนคนดูเลยอะค่ะพี่เอฝากทุกคนเลยนะคะถ้าทุกคนสนับสนุนนะคะพี่เอจะได้ทำให้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเกิดทุกคนได้รู้จักน้องๆนักแสดงในสังกัดที่ทุกคนจะตอบว่าพี่เอขาขอบคุณมากเลยนะคะที่แนะนำอู๋ให้หนูได้รู้จักขอบคุณมากนะคะที่ได้แนะนำองศาได้รู้จักแล้วทุกคนจะได้ดูนักแสดงมากฝีมือพ่อรองน้องยุ้ยพี่แอลอัมพาอันโอลิเวอร์มาริสาแอนนิต้าเอฟาสินบิ๊กสรุตทุกคนอีกมากมายพี่เอรวมไว้ครับขั้นเลยเห็นไหมค่าตัวนักแสดงลูกตีลองคิดดูดีคะเอาค่าตอนดูดีคะ
มีแปด อีพี นะ
แล้วก็มีช่องเจ็ดมาเล่นให้เราด้วยพี่โน้ตวัชรบูรณ์พี่จินจินนะทุกคนมาหมดเลยค่ะรวมอยู่ในแปด อี พี อะค่ะไม่มีที่ได้หายใจเลยอะค่ะนะคะ
แม่แม่แปด อี พี สำหรับซีรีส์ของเรา
แม่ว่าแม่ดูตัดต่อแล้วแม่อยากขยายอีกสิบตอนเลยอะค่ะมันสนุกมากเลยอะเวลาจบตอนหนึ่งเบรกอะหนึ่งตอนอะไม่อยากให้จบเลยอะไม่อยากวิ่งเข้าห้องน้ำเมื่อวานนั่งดูไปด้วยฉี่แตกไปด้วยเพราะว่ามันมันสนุกอะมันลุกเข้าห้องน้ำไม่ได้อะค่ะมันลุกเข้า
พูดถึงน้องสองคู่เอาพี่เอก่อนเคมีเขาเป็นยังไงบ้างกับคู่
เท่าที่เราดูอ่า
โอ้ย
โอเออ
น่ารักมากอ่ะ
อูโองเนี่ยเป็นไง
โอ้ยตายแล้วคือพี่เอไม่อยากพูดเลยอ่ะคือแบบ
อูองอูอง
อูองค์นี้แบบเลิศมากอูองค์พูดดีๆนะพูดดีๆนะอูองค์อูองค์นะคะอูองค์นี้มันเข้ากันมากเลยค่ะเวลาเห็นแล้วจิ้นมากเลยอะค่ะอยากสิงร่างองศาห้านาทีมากเลยค่ะ
ได้ได้ข่าวว่า love scene แบบ
เล่นเองเหรอ
ดูเดือดมาก
ไม่อยากอยากสิงร่างลูกคือดูตัดต่อแล้วอยากสิงร่างเคยเป็นไหมคะอยากสิงร่างเพราะแอบรักอูไว้แต่ทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเออเดี๋ยวเรา
สงสารองศาแล้วเนี่ย
ใช่
ส่งเป็นตัวแทน
แต่องศาทำได้ดีมากทำถึงมากเลยค่ะโอ้ทำถึงมากเลยอ่ะแม่ไม่ได้สอนเลยทำไมลูกทำเกินแม่
แล้วคู่ girl love มันเป็นไงบ้างคู่ยูริเป็นไงบ้าง
คู่ยูริเออครับเป็นครั้งแรกที่เห็นเออแบบเห็นเขาแบบว่าเพิ่งเห็นตีตากับคุณหมอค่ะคุณหมอมินน่าแบบว่าเขาเขาจิ้นกันแล้วแบบโอ๊ยฟินเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวค่ะอยากให้ทุกคนดูเดี๋ยวค่ะนะครับ
เยอะมา
อ่ะมาอูองแม่อูองอูองอูองอ่ะเดี๋ยว
แท็กใหม่แท็กอะไรก็บอกพี่เอด้วย
บีบเป็นเข้าไปลูก
โอเคบีบเข้าไป
เอารวมก่อนอย่างนั้นแยกเดี๋ยวรวมรวมทีเดียวเลยเหรอ
ไม่อันนี้คือรวมหรือว่าเอาสองกันอาถามตรงนี้เป็นไงบ้างกับการโปรเจกต์นี้
ก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจที่พี่เอยังยังคิดโปรเจกต์นี้แล้วก็ยังนึกถึงเราหมายถึงว่ายังนึกถึงเรา
ยังคิดที่จะทำละครเลยนึกถึงเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ดีใจครับดีใจที่พี่เอนึกถึงครับ แล้วก็อย่างที่พี่เอบอกเลยคือพี่เอทำอะไรพี่เอทำถึงอยู่แล้ว รับประกันได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับผม
เป็นตัวแทนพี่เอแล้วทำเกินด้วย
ตัวแทนพี่เอนะครับก็คือรู้สึกขอบคุณก่อนอันดับแรกนะครับที่ที่เล็งเห็นสาให้มาเป็นตัวแทนไม่ใช่ให้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับก็รู้สึก ตื้นตันแล้วก็ประทับใจกับทุกๆอย่างที่พี่เอตั้งใจเสิร์ฟให้กับทุกๆคนในซีรีส์เรื่องนี้เลยครับ
อ่ะมาคู่นี้ไหม
ยูริยูริ
ยูริยูริยูริไปขยับไปลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับข้างหลังเข้ามา
มาเลย
อ่ะติตากับมินา
ก็ดีใจค่ะที่ได้มีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้ที่พี่เอทำแล้วก็ตั้งใจมากๆทุ่มทุนสุดๆ ก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามกันจริงๆค่ะ
ไม่น่าไม่น่าลูก
ก็ดีใจมากค่ะ ขอบคุณพี่เอนะคะ ที่มอบโอกาสดีๆ ให้กับหนู ไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้จะได้มาร่วมโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ
เส้นเรื่องความรักของพวกเราเป็นไงคะลูก
spoil ได้ไหม
มีความ มีความน่ารักค่ะ เราก็จะแบบคอยดูแลกันและกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะคอยแบบปกป้องเรา
ใช่ค่ะ
เป็นครั้งแรกเลยกับการรับ จี แอล
ใช่ตื่นเต้นมาก
เคมีเราได้ไหมสู้สู้คู่หลักได้ไหม
แน่นอน
เราเล่นแล้วตอนนี้รู้สึกว่าพี่เอเขาอยากสิงร่างเรากันบ้างไหม
ไม่ค่ะ อยากสิงร่างองศาคนเดียวค่ะ
นี่ปฏิเสธเลยเหรอ
โอ้ย
พี่เอพี่เอ
ช็อต feel ไม่ได้นะ
สรุปเป็นรักสามเศร้าเหรอ
ไม่ชัดเจน
ไม่ได้แม่บอกไม่ได้
ด้านหลังด้านหลัง
ข้างหลังเชิญเลย
ทีม support ทีม support
อ่ะเชิญเลยลูกมาอยู่กับแม่อ่ะน้องๆอ่ะ
น้องๆด้านหลังลงมา
เชิญเลยลูกอ่ะลงมาข้างหน้าพี่ตากินเข้าไปด้วยเลยอ่ะแนะนำตัวอ่ะแนะนำตัวไปเลย
เพื่อนๆเราแนะนำตัวรับบทอะไรบ้าง
รับบทอะไรบ้างเลโอคนแรกเลย
ครับผมชื่อเลโอนะครับแล้วผมรับบทเป็นดีนครับ ดีน
ตัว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 
ดีนดีนเป็นตัวละครที่มีความสัมพันธ์กับพ่อที่แปลกกว่าคนอื่นครับแล้วก็เพราะว่าเขาจะมีการเขารักพ่อแต่เขาก็มีปัญหากันแล้วก็เขาก็จะทะเลาะกันทั้งเรื่องเลยครับมีมีความความแปลกๆอยู่ในนั้นความที่ ทุกคนเดี๋ยวทุกคนไว้ดูกันครับ
สวัสดีครับผมติครับรับบทเป็นปั้นครับ ตัวละครปั้นเนี่ยก็จะเป็น feel ประมาณว่า ติงตองนะครับเป็น เป็นตัวฮาตัวโดนอะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างที่จะตรงกับนิสัยตัวเองเลยเพราะตัวเองเป็นคนชอบกวนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีครับชื่อแพทครับรับบทเป็นก่อการครับก็รู้สึกว่าตัวละครของผมเป็นคนที่บ้าพลังเป็นคนที่ adventurous แล้วเป็นคนที่ท้าทายครับถ้ามีอะไรก็จะปกป้องลุยๆแล้วก็รู้สึกมีความสัมพันธ์กับลูกน้องคนหนึ่งชื่อพี่ปั้นด้วยก็สนุกครับตื่นเต้นครับ
พี่มอส
ครับ สวัสดีครับมอสนะครับก็รับบทเป็นเอิร์ธครับในเรื่องนะครับเอิร์ธก็จะเป็นตัวละครที่เป็นนักศึกษาครับที่ชอบเกี่ยวกับโบราณคดีครับแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ทากูลนะครับก็ เป็นตัวละครที่น่าติดตามครับเพราะว่าเราไม่รู้เลยครับว่าเอิร์ธเนี่ยจะเป็นตัวดีหรือตัวร้ายครับต้องฝากติดตามนะครับ
ครบแล้วเนาะ
เดี๋ยวผมครับ เชิญครับเชิญ
ครับผมส่วนผมก็ทารานะครับ เป็นน้องชายของคุณเขาแล้วก็มีเนื้อเรื่องบางอย่างกับชีวัตเหมือนกัน ก็อยากให้ทุกคนลองติดตามดูนะครับเรียกว่ามาเงียบแล้วกันเนาะอยากให้ทุกคนเซอร์ไพรส์มากกว่าครับ ครับผม
พี่เซตเซตแรกกลับมาที่เดิม
ที่เดิมกลางไว้ฝากอ่ะ
เซตแรกกลับมาที่เดิม
อู๋องฝากลูก
อูองเดี๋ยวเอเออูองเออูองค่ะตอนนี้เป็นรักสามเศร้าอูองเอ เอองอูดีกว่า
บอกเขาแบบนี้แล้วโอเคครับ
อู
อูโอเคฝากเลยค่ะ
พี่เอฝากครับเราได้ดูช่องทางไหนบ้าง
พี่เอฝากด้วยนะคะละครซีรีส์รักสาปสูญของพี่เอนะคะสามารถดูได้ตั้งแต่วันที่แปดตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะคะทางช่องสามนะคะ on air ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะหรือว่าดูในแพลตฟอร์มอื่นนะคะไอเฉียวอี้นะคะไอฉีอี้นะคะไอฉีอี้นะคะดูต่อในไอฉีอี้ได้เลยนะคะทั้งช่องสามแล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่ามีแพลตฟอร์มไหน on air ต่อเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังใน ไอ จี หรือว่าทางช่องแพลตฟอร์มต่างๆในออนไลน์ของพี่เอนะคะนะ ต้องดูตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ เดี๋ยวไม่รู้เรื่องนะคะ ตอนแรกนี้ก็คือเออเขาเรียกว่าเปิดหัวเข้าบ้านเลยค่ะ สนุกมากไอเดียค่ะนะคะนะคะ ตีหัวเข้าบ้านไม่ใช่เปิดหัวเข้าบ้านตีหัวเข้าบ้านเลยค่ะ
ฝากด้วย
ค่ะอูอง
ครับก็ฝากซีรีส์เรื่องรักสาปสูญด้วยนะครับ ก็ตั้งแต่ อี พี แรกเลยเนี่ยก็น่าจะมีฉากที่ทุกๆคนอยากเห็นครับ
รับรองว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยพี่เอเสิร์ฟให้ทุกคนครบรสจริง ๆ ครับผมดราม่า adventure แฟนตาซีโรแมนติก ทุกอย่างมี comedy เล็ก ๆ ด้วย
ค่ะ
มาอยู่ในนี้หมดแล้ว
ใช่ แล้วก็พี่เอฝากเพลงประกอบละครด้วยนะคะ น้ององศาเป็นคนร้องนะคะ ทุกคนเอาไป cover ได้เลยไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะพี่เอให้หมดเลยค่ะทุกคน
ชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงรักสาปสูญเลยตั้งชื่อเพลงว่ารักสาปสูญแล้วก็เดี๋ยวมีเพลงเร็วอีกหนึ่งเพลง ให้น้องๆข้างหลังร้องกันแล้วก็แรปกันเนี่ยเดี๋ยวค่ะ จะได้สนุกสนานด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวค่ะนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แฮชแท็กเป็นอู่องเอหรือเป็นเอองอูคะ
เอองอูดีกว่าค่ะเรียงตามอายุค่ะไอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ไปติดแฮชแท็กจริงๆจะเป็นเรื่อง
ขอบคุณค่ะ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 
Welcome to Star Society.